ก็เป็นการคุยกัน ก่อนตักบาตรนะครับ ก็พาคุณยายพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับเพราะ แกจะได้ฟื้นความจำแล้วก็ไม่เหงา หลังจากตักบาตรก็ติดลมก็คุยกันต่อนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้เราเลยรู้เลยครับใครเป็นลูกคนใครเป็นลูกวัว สวัสดีครับพบกับ ลูกเขยช่างสงสัยกับแม่ยายสายบุญมีคนก็ชมมาว่าตัดผมสวย ตอบดีว่าเขาถามว่าไปตัดผมที่ไหนมาตัดผมสวย
อ๋อตัดผมบ้านหลานสาว
หลานสาวเนาะ
ลูกพี่สาวเขาอยู่กรุงเทพนี่ละ
เขาเป็นช่างเก่าแก่เหรอ
เขาเป็นช่างเก่าแก่ค่ะ
เขาตัดดีไหม มองกล้องมองกล้องตัดดีไหม
แต่ดี
ตัดดี
จ้า
แล้วเราไม่โกกผมแล้วเนาะบอก
ก็ไม่โกกแล้วตั้งหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนะมัน
ปล่อยตั้งหลายปีแล้ว
ให้มันขาวหมดหัวเลยนะ
จ้า
ตอนนั้นผมยาวมาแลดูกระเซาะกระเซิงพอเขาตัดให้มันแลดูดีขึ้น
จ้า <laughs> จ้า
<laughs> ตัดผมเพื่อจะกลับบ้าน
จ้า ยายจะกลับไปเยี่ยมบ้าน
จะเยี่ยมบ้านเนาะ
ค่ะ
ไปบ้านอย่าไปดื้ออย่าไปซนนะ อย่าไปดื้ออย่าไปซนนะไปบ้านเนี่ย <laughs> อยู่บ้านเฉยๆให้คนมาคุยมาหา
<laughs> จ้า
ไม่ต้องไปดื้อไปซนไปเดินไปหาเขาแล้วหัวเข่าเราไม่ดี
ไปไม่ได้ไปไม่ได้แล้วมีแต่รถเข็น
มีแต่รถเข็นนะ
เออ
ต้องระมัดระวัง
เดินเดินสี่ขาก็ไปไกลไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวปวดขา
ค่ะ
แสดงว่าตายูนนี่ก็หารายได้เก่ง
จ้า
หาเงินเก่ง
แกไม่กินเหล้าไม่สูบยา ก็เลี้ยงลูกนมทุกคนเลี้ยงนมทุกคนนมแม่นมเป็นฝีผ่าตัด
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่เกิดไอ้วุฒิแล้วก็มีนมข้างเดียวดูดได้นิดๆหน่อยๆน้ำมันไม่น้ำนมไม่มีซื้อนมเลี้ยงลูกตลอด
ได้กินนมแม่คนแรกมีพี่วุฒิคนเดียวได้กินนมแม่
บอกวุฒิก็กินข้างเดียวข้างเดียวแล้วก็ส่งนมเลย ไอ้นุชกินนมแม่
ข้างเดียว
ข้างเดียวคือกันหมดแต่ว่าไอ้นาด พอได้2 เดือน3 เดือน มันบ่ดูดหัวนมมันบ่ดูดหัวนมอย่างแม่ก็เลย เอา ให้เสาเลยให้เสาให้กินนมข้างเดียวอย่างเดียวไอ้นุชกินช้ากันกับนมแม่ จนว่าได้2 ปีจังค่อยเสา ดูดนมข้างเดียวไว้ หน่อยไว้ทานแล้วก็ส่งนม
แล้วต่อไม่ได้กินนมแม่ไหม
ไอ้ต่อมไม่ให้กินเลย
อ๋อแสดงเป็นลูกวัวเนี่ยไม่ใช่ลูกแม่แล้วเนี่ย
ไอ้แม่ย่านมัน บ่กินบ่กินกินยากแบบว่าอยากกินแต่นมแม่บ่กินหัวบ่กินนม บ่อยากกินหัวนมอย่างถ้าได้รู้จักความแล้ว3-4 เดือนเดียวนะ
ครับ
ไอ้นาดน่ะแม่บังคับ มันดูดนมแม่ก็บ่อิ่มแม่ก็บีบใส่ปากบีบใส่ปาก บัดอีเซาแท้ๆบัดอีเอาอยู่แท้ๆแม่ก็นวด นวดใส่ปากเอานวดใส่ปากให้บัดใดฮ้องแงกบัดใดแม่ก็นวดนวดจนมันอิ่ม
อ่า
แล้วก็ให้มันอดไปเลยให้มันอด
อืม
แต่ไอ้นุ่นนี่กินนมแม่โซกมาซากันมาเลย
เออเออเออ
ซากันมากับบักวุฒน่ะ เออกินจน
แสดงว่า
ได้คนละ2 ขวบ
แสดงมีลูกวัวมาตัวหนึ่ง <laughs> ยังนอกนั้นก็มีลูกแม่บ้างลูกวัวบ้าง
จ้า ไอ้นาดได้กิน4 เดือน
4 เดือนอ๋อ
แล้วก็ให้มันพอ ไปนอนมันป่วยมันท้องเสียนอนไม่หลับอะไรต่ออะไรเอาไปนอนโรงพยาบาลแล้วพอมาก็เลยให้กินนมอย่างเดียวให้กินนม
อืม
กระป๋องอย่างเดียว แต่ไอ้นาดได้กินนมหมอแนะนำ ให้กินนมผงกาหมี
มีนมของตาหมี
ไอ้นาดได้กินนมผงตาหมีจนโต
เออ เออ
ไอ้นุชนั่นเวลามันจะนอน เวลามันดูดมันไม่อยากดูดนมหัวยางเนาะได้ 5 6 7 เดือนเอาใส่เวลาแม่ดูดนมข้างเดียวเนี่ยดูดนมข้างเดียวเนี่ยมันบ่อิ่มแต่แม่ส่งนมมารอไว้แล้ว
เออ ครับ
ส่งนมมารอใส่ไว้ เอานั่งดูดนมให้มันหลับ แบบว่าดูดเหนื่อยกินบ่อิ่มก็สร้างดูดเหนื่อยแล้วแม่ก็คอยยกใส่เป๋ยกใส่ปกเป๋ พอยกใส่เป๋ปั๊บแม่ก็เอาหัวนมไปยัดเลยขวดนมต้องทรงล้อตลอด
อืม ครับ
อ๋อเอาไปยัดใส่ปากแล้วก็ยัดใส่ มันหลับนะ
ครับ
มันหลับถอดหัวนมแล้วก็ยัดใส่แล้วก็เอานี่สวมเลย มันก็ดูดจนหมด
โดนหมดเออ
เออแสดงว่ามันได้กินอิ่มแล้ว
ครับ
แม่ลูกดูดให้ดูดนมไว้ท่า แต่ยืนทรงนม
เออ
เออทรงนม แล้ว
ของผมเองก็ไม่ได้กินนมแม่กินแต่นมกระป๋อง
ฮะ
ผมก็ไม่ได้กินนมแม่หรอกกินแต่นมชง
แต่ โอ้
เออเลยเป็นลูกวัว
แต่เออ
<laughs> แล้วตอนเลี้ยงลูกเนี่ยสี่คนเนี่ย คนไหนซนที่สุด ซนอ่ะใครดื้อ
โอ้ บอกวุฒิละดื้อ
ดื้อเนี่ยดื้อยังไงอ่ะ ดื้อแบบไหน
เอาดื้อไปเล่นน้ำมูไปเล่นน้ำมูพวกบอกม้วนพวกอย่างเด็กน้อย
เออ เออ
มันไปอุ้มหมาน้อยหมาเอ้ยเล่นตามเลี้ยงซุกซนตามเลี้ยงเนาะ
เออ เออ
ขวบ2 ขวบอ่ะ
แสดงว่าแม่ก็ไม่ชอบเพราะมันสกปรก
เออ
ใช่ไหม
ทีนี่แม่ก็ไม่รู้เนาะ อัน เห็นแต่แม่ยายแหวนแกต้มน้ำแกเอาอันนี้ต้มเฮ็ดไอ เอาบักฮุงทาหัวเอาที่เอาบักฮุงเป็นน้ำมันทาผมนะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ที่นี่ จักจังได ก็บ่รู้ว่าหลานเอาไปโยนใส่หม้อ โอ้ย
เอาอะไรเอาหมาไปโยนใส่หม้อ
ฮะ
เอาอะไรอะไรโยนใส่หม้อ
เอาหมาน้อยอ่ะ โอ้ยมันรู้สุขสนบ่รู้เรื่องตอนนั้นมันอายุคือ2
เอ อ
ขวบกำลังเรียน2 ขวบ
สองขวบอ๋อ
แม่ยายแหวนว่าแม่ยายของคำน่ะ
เออ
โอ้ยน้ำมันบาหยันน้ำมันหมาหยัน <laughs> แกว่าน้ำมันบักฮง
อ๋อเขาต้มใส่หัว เอาแล้วหมามันแล้วหมาไม่เจ็บเหรอหรือมันเย็นแล้ว หมาไม่เจ็บเหรอ
โอ้ยหมาก็ตายแล้วเนาะ โยนใส่มันโยนใส่น้ำร้อนซัวคนใหญ่ไปเห็นน่ะซัวคนใหญ่ไปเห็นน่ะ แล้วก็เที่ยนึงก็ล่อให้กินข้าวบ่ค่อยกินข้าวเลี้ยงลูกบ่ค่อยกินข้าวแม่น่ะ ล่อว่า ก็น้อยโยนั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวบักเสียบสุกแล้วเดี๋ยวแม่บักเสียบให้กิน กินข้าวก่อนพอกินข้าวแล้วหาบักเอาบักเสียบบ่มีบักเสียบมันดิบมันบ่ทันสุก เครียดว่าที่เนี่ยเฮาก็บ่รู้เนาะ แม่ใหญ่บัดซื้อเป็ดน้อย เป็ดน้อยไปอันขังไว้เทิงบ้านอีซื้อเป็ดเลี้ยงน่ะ ตั้งใดจังไป อัน อีเครียดให้เฮาว่าเฮาตัว ว่าเฮาตัวรู้นะ ไปตีเป็ดน้อยตีเป็ดน้อยตายอยู่ไหนกับ
ในเล้า
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ในเข่ง
อยู่เทิงบ้านนั่นล่ะกำลังซื้อไม้เอากระโดกวางไว้กระโดกใส่งุ้มไว้
อ่าฮะ
ตัวน้อยๆกำลังอันเลี้ยงๆเอาขึ้นไว้น่ะ
อ่าฮะ
โอ้ยนั่นแม่ก็ตี ตีแลนตีจนไล่เบิดตัวฮะ นั่นล่ะสองแค่นั่นล่ะที่มันเป็นเด็กน้อยที่
แล้วเคยเล่าให้เขาฟังไหมเนี่ย
ฮะ
เคยเล่าเขาตัวเขาฟังไหม
เล่าตั้งตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เอาเลยลุงวุฒิหนึ่งคนแล้วเอาแล้วนุชเป็นไงบ้าง
ไอ้นุชก็บ่ดื้อ
ไม่ดื้อ
แต่ไอ้ต่อมก็บ่ดื้อแต่ไอ้นาด มันก็บ่มันใจหลายแบบว่าคนใจหลาย มาพาไปเรียน พาไปเรียน เบื้องหนังออกเที่ยนึง พาไปเบิ่งงานวัดแต่เวน
เออ
ที่นี่ก็บ่เบิ่งหนังเล็กๆน้อยๆเนาะก็พาน้องมาไอ้นาดมันก็แล่นหันแล้ว
อ่า
ได้3 ขวบแล้ว3 ปี 4 ปีแล้วล่ะไอ้ต่อมพากันเลยพากันไปจูงลูกเอาจูงลูกจูงเต้าไปกับยายหวนกับ ยายล้วนล่ะ บัดนี้พามาบ้านแต่พามาบ้านก็อยากมา ขัด เขาว่าน่ะขัดงอแงขัดบ่มา หมู่น้องหมู่ใหญ่ก็ว่าเป็นหยังก็อีพามาก็มา ว่าแม่นไว้ได้ไปดูเด้ เปลี่ยนกันไปเด้กับตายุนแม่
อ่า
บ่ลูกไปตากหมอกตากแดดน้ำเขาดอก
อ๋อ
ไปเบื้องงานเบื้องการนี่เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันไปให้พวกนี้อยู่บ้านให้ พาลูกอยู่บ้าน แบบนี้ เครียดงอแงบ่อยากมาบ้าน บ่อยากมาบ้านพอมาฮอดบ้าน พอฮอดบ้านแล้วเอี้ยก็ขึ้นบ้านเนาะพากันขึ้นบ้านแล้วนาดบ่มีเลยบ้านบ่หา
เออ
หาไสก็บ่เห็น เป็นลี่ แบบว่ามันขัดมันเป็น
ไปแอบ
มันเป็นแอบแอบอยู่เลาะฝาบ้าน
เออ
ก็แล่นวนคุ้มอ๋อ แล่นจังค่อยแล่นขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านแล้วก็บ่นอนได้อ้วน <laughs> ขัดเฮางอแงเฮาหากก็ลอยรูปหลังรูปหยังค่อยไอ้ล่อนอน แต่ว่ามันเคยว่าอุ๊ยแม่ แต่น้อยๆแม่เอาใจตอม อันมีอย่างใกล้ตอมเอาน้องก็คนน้อยเฮาแม่ก็แบ่งทุกอย่างทุกแนวแหละให้นะให้แบ่งให้
เออเออ คิดว่ารักน้องคนสุดท้องมาก
น้องนะฮะ เพราะว่า มันได้ปี6 เดือนอีตอมเกิด ก็กำลังได้ขวบ6
อ๋อ
เดือนเนี่ยย่างกำลังย่างแข็งกำลังขึ้นบ้านเนี่ย
เออเออ ครับ
บัดนี้ตอนนั้นมันลักมีทีกันว่าซั่นเถาะบัดที่นี่
อืม
ตอนกินนม ส่งนมให้กินทุกคนคนละขวดเลยตอนนอนตอนใส่เปอันใดนอนเฮ็ดคู่กันเบิดเนาะ บัดนี้มันนอน ไอ้นาดมันเสานอนเปแล้วไอ้ตอมกับไอ้เสานอนเปแล้วเนาะไอ้ตอมมันกินนมโดน
อ่า
มันบ่กินข้าวมันกินนม3 ปีครึ่งพุ่นน่ะอ้วน
อืม
ขอนมเขาเอาขึ้นไปไว้เทิงห้านก็ขอ ไปยืนไปขึ้นไปขอนม บัดยามแลงเอานมให้กินยามนอนน่ะแม่คิดเห็นว่าเสาจักเที่ย พอไอ้ตอมยิ้มแล้วไอ้ตอมว่า จับเด้ให้
<laughs>
จับเด้ให้นาดอีนาดมันก็จะให้นาดกระดูดนมก้นน้องทุกเที่ยก็มันอีจำได้น่ะก็มันอีรู้น่ะโอ้ยแม่เอ้ยจะไปยอมเตออันใดก็ได้แม่น่ะว่า อันใครก็พาคนละเครื่องนาดบ่แม่นแต่ว่าแม่เด้อ ว่าปะนางคือกันแกก็เคยพาให้ลูก เพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยมีโรงสีเพิ่นเคยพาให้ลูกคือกันตอนใหญ่แล้วมาคุยกันวันเถาะ
อ่าอ่าอ่าครับ อ่าแล้วว่าไอ้ต๋อมไปแอบในปี๊บในตู้อะไรต๋อมอ่ะนั่งในปี๊บ
เออนาง ไอ้ตอมไอ้ตอมดื้อแนวนี้
อ่า เออ
ดื้อแนวเหรียญของ
เออ
ไปนะอันเอาไป เข่าสีเข่าไปตั้งไว้บ้าน
เออ
มันก็เป็นเด็กน้อยนะมันก็เป็นลักนั่งได้ขวบกว่าได้2 ขวบมันก็เป็นนั่งเอาเข่ามาใส่ เที่ยนึงนั่น จักไปดื้อจังใดเข้าไปในครัวไปนั่งปีบ
เออ
นั่งปีบหลุบลงแล้วเอาออกมาได้เอาออกมาได้จนให้
ออกไม่ได้
ลุงเหลิมเอาเคียง
<laughs> มาตัด
มาตัดปีบเทิงสอง
อืมแสดงปี๊บขึ้นมาก่อนสำหรับไปใส่ข้าวสารหรือเปล่า
เออปีบหมูใส่อีลากน้ำลากทานะ
อ๋อตกน้
ปีบอีลากน้ำอ๋อมันก็จับมันเล่นมันนั่ง ได้เอาออกได้เอา ตัดออกเอาขั้นไปบ้านยายล้วน ไปเล่นเทิงบ้านยายล้วนนั่งเล่นน้ำกันเนาะอุ้มลูกอุ้มเต้าไปเล่นน้ำกันนะ
ำครับ
ไปในครัวว่ายายล้วน ไปตักพริกผงยายล้วนเล่น ไปหาเล่นอยู่ในครัวอันนั้นดื้อโซกสวนแนว
<laughs> เออ
ตามเรื่องภาษาของมันนั่นื
อ ม
บัดนี้ ไปบ้านเขาแต่งงานไหม บ้านนั่นล่ะบ้านน้าสีบ้านน้าช่วยนะ น้าช่วยดอกไม้เจ้าของรถตู้นะแต่งงาน อันมันน้อยๆ เอ๊ะ มันแม่นวะล่ะ แต่ว่า น้ำหวานดอกเว้ยเอี้ย เอา น้ำหวานดอกแต่งงานน่ะ มันใหญ่เติบแล้วมัน กำลัง ใหญ่เติบแล้วล่ะ ได้ ก็ได้ปีกว่าล่ะ พาไปนั่งเล่น จะไปลอดนอนเล่นลอดเขาใต้ล่างเตียงเขามันดื้ออย่างแนวนั้นอีตอมน่ะดื้อดื้อแต่
ดื้อซุกซน
ดูซุกซนตามเลี้ยงเจ้าเดินอีกกะลุย
ก็เลยซุย
อีกกะลุยซุยสากนั่นแหละมันเป็นได้ถมยามัน
ได้ชื่อนั้นเลย
ได้ถมยามันกะลุยซุยสาก อีนั่นน่ะดื้อแนวว่าแล่นน้ำตะโยน